วันนี้เรามางาน มรดกโลกยศยิ่งฟ้านะคะ
ยอยศยิ่งฟ้าใช่ไหมคะน้องเบลพูดดังนิดนึงนะคะพูดดัง
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ตรงนี้เป็นที่แสดงช้างใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ อยากไปให้อาหารช้างมากๆเลยอะค่ะ
อ๋อ เหรอไปให้อาหารช้าง
ใช่
เอ๊นี่ไงช้างตัวนี้น่ารักมากเลย
ใช่
เอาเร็วๆให้เขาเลยค่ะ เอา <laughs> ให้เลยให้เลย
ไปให้ตัวอื่นบ้าง
ให้ตัวนี้มั่งให้ตัวนี้มั่ง
โอ้ยจ้า
เออ
กลัวกลัวกลัว
ให้เขาเลยตรงงวงให้เขาตรงงวง อ่าตัวนี้ให้ตัวนี้มั่งให้ตัวนี้มั่ง <laughs> เอาตรงใส่ปลายงวงมาเลยใส่ปลายงวงเนี่ยใส่ตรงนี้เลย
ให้เวลาอีกสิบนาทีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ
เอาตัวเอาตัวนี้
เหลือสุดท้ายแล้ว
อ๋อให้เลยให้เลย ว้าวถ่ายได้ถ่ายได้สนุกไหมสนุกไหม
สนุกค่ะ
ว้าวไปเลยไปเลย ตลาดย้อนยุค
ใส่แมสก่อนนะคะ
ใช่แล้ว เหรอเฮ้ย ตรงนี้เป็นตลาดย้อนยุคมีของกินเยอะเลยเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันใช่ไหมเบล
แต่ว่า
ว่าไงครับเรามีนี่เลย
เงินพอด้วย
ฟิงเป็นเงินพดด้วงนะครับเราจะใช้นี้ซื้อนะครับไปเลยครับ เฮ้ยไอติมโบราณเบลเอาไหมเอาไหม ว้าวไอติมโบราณ อันนี้เป็นไอติมโบราณนะครับ นี่ไอติมโบราณนะครับ สวยมากเลย เฮ้ยสีชมพูด้วยเบล
แท่งแท่งละกี่อันอะ
สองเบี้ยนะครับใส่สองเบี้ยนะครับ เนอะ
กินให้หมดหรอป้าแบ่งมัน แล้วมันกินหลายอย่าง
โอ้นี่เป็น อ๋อการหกด้วยมีการหกด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ การเปิดค่ะ
อ๋อสุดยอดเลยได้สองเบี้ยนะคะจ่ายไปยังจ่ายยังคะ
ได้แล้วค่ะ
จ่ายแล้วไปเลยไปเลย โอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลย เฮ้ย เบลของโปรดเบลเบลเลย แมลงทอด
ไทยด้วยนะ
อันนี้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ สองเบี้ยอีกแล้ว โอ้โหกินหมดเหรอครับเบล
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> โอเค อันนี้ สองเบี้ยนะครับ ได้แล้ว วันนี้วันจันทร์นะครับแต่ว่าคนยังเยอะมากเลย มีคนเยอะมากนะครับ แล้วกับข้าว เบเบล นี่ เฮ้ย เฮ้ยเบล ขนมสายฟ้า คืออะไรอ่ะ
ขนมไหมฟ้า
ขนมฮะนี่อร่อยไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
อันนี้อร่อย
อร่อยป่ะ หันหน้ามาให้ดูหน่อยดิ หันทางนี้ดิ อร่อยป่ะ <laughs> ฟินมากเลย เดินกินไอติมโบราณนะครับ
จริงๆมีมีไข่ปลาหมึกทอดด้วย
นะฮะ เหรอ มีอะไรกินอีกคะ
เยอะแยะเลย
โอ้เยอะแยะเลย นี่เป็นข้าวหมกไก่นะครับ
อ๋อ
ยังไม่เอา
อ๋อ โอ้เย็นค่ะ
อืม
เย็นมากเลยค่ะเย็นค่ะ
เย็นฟังเลย ตอนนี้ ของกินเยอะเลย วันนี้วันจันทร์นึกว่าคนจะน้อย
ที่แท้คนเยอะกว่าเดิม
คนเยอะมากเลย โอ้โห นี่เบเบล นี่นี่หนูหนูดูดิเนี่ย นี่ขนมโบราณนะลูก โอ้ยอร่อยเนี่ย เอามา <laughs>
อยากกินข้าวเกรียบกุ้งมาก
เชิญเชิญชวนเขาหน่อยที่
พอดีอยากกินข้าวเกรียบกุ้งมากกว่าอยู่ตรงนู้นค่ะ
เหรอโอเค เดี๋ยวค่อยไปกินนะ
ยังกินตรงมือไม่หมดเลยค่ะ
เหรอ อุ้ยของกินเยอะมากเลย เบลกับป้าพาเลาะวันนี้มาเลาะนะครับ งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะครับ
เจอของโปรดสองอันแล้วค่ะ
มีอะไรเอ่ยไหนของโปรด
เออไข่ค่ะไข่ที่มันเป็นไข่นกกระทา
อ๋อไข่นกกระทา
ใช่ร้านนี้อร่อยเคยกินแล้วค่ะ
อืม มีปอเปี๊ยะสดด้วย เฮ้ยนี่แม่อยากกินเนี้ย นี่ถั่วแปบเนี่ย
กี่บาทครับ
เอาถั่วแปบให้หน่อยครับ
สองเบี้ยอีกแล้ว
เออเบลเลี้ยงนะ วันนี้เบล โอ้โห สุดยอดมากเลย จ่ายมาแล้วสองเบี้ยนะครับ
เอาไหนป้าเอานี้เหลือนี้
เอาถั่วแปบลูก
อันนี้เหรอ
มีถุงไหม ไม่มีเนาะ อ๋อ เอาถือไปเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะเงินใกล้หมดต้องขอป๊าป๊า
โอ้โห แย่งป๊าป๊าไปแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งบาท
เหรอ ใส่กระเป๋าไว้ใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอ้โห นี่ขนมหวานนะคะ เพียบเลย
อันนี้สามเบี้ย
มี อ๋อ อันเท่าไหร่นะ
สามสิบบาท
สามเบี้ยเลยเหรอ
อันนี้นวด นวดหนึ่งร้อยหก
เหรอคะ อันนี้เป็นลานแสดงนะครับลานแสดงลานแสดงอะไรครับเบลเบล ดนตรีไทยใช่ไหมคะ เฮ้ยมีไฟด้วยเบลไฟสวยมากเลยอ่ะ
ตอนนี้กินอร่อย ตอนนี้กินอร่อยค่ะ
อะไรนะ
กินอร่อย
อร่อยมากเลยไหนดูดิดูดิ มันเป็นไอติมอะไรนะไอติมโบราณใช่ป่ะ
เขาให้มาเยอะมากจนกินไม่
เอาให้มาเยอะมากเลยไหนแม่อยู่ไหนคะ
หาย
โอ้แม่อยู่ข้างในอันนี้เป็นอะไรเบลเบลนู่นนู่นตรงโน้นน่ะ
หาย
ตรงนี้คืออะไร อ๋อเขาแสดงอะไรคะ
อ๋อตอนนี้เขาแสดงค่ะ
ดนตรีไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เป็นเจดีย์นะคะ เป็นลานที่คนเขามานั่งทานกัน ป่ะเดี๋ยวเราเดินตามไปค่ะ ว้าวตรงนี้เป็นเป็นเป็นตรงไหนคะน้องเบล
สุ่มค่ะ เป็นสุ่มที่มีแสงสว่างที่สวยนะคะ
โอ้เป็นไฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่น้องเบลเป็นไฟ มาเป็นโคมไฟใช่ไหมลูก เป็นโคมไฟที่ทำ ทำจากสุ่มค่ะเบล
ใช่ค่ะ เพราะว่าพอดีเขาอะแบบอาจจะแบบเขาอาจจะแบบใช้แบบไม่มีงบพอก็เลยใช้สุ่ม
ว้าย ไม่ใช่มันเป็นการประดิษฐ์เอาเอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วมาทำ
อ๋อเหรอคะ
เออไม่ใช่ไม่
ว่าไม่มีตังค์พอ
ว้ายไม่ใช่ มาตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะเบลอย่าเพิ่งเข้าค่ะเขาถ่ายรูปกันอยู่ เฮ้ยอันนี้อะไรอะเบลไปดูสิ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเหมือนเทียนเลยเบล อ๋อ เหมือนเทียนนะเบล เหมือนเทียนเลย อ๋อเป็นเทียนจำลองอะเบล เอ้ยสวยอะ เอาไปไหนแล้วเนี่ย
เอาให้ดูว่ามันเป็นเทียนยังไงนะคะ
มันเยอะ
เออมันเป็นเทียนจำลองค่ะมันเป็นเทียนจำลองนะคะข้างในเหมือนมีมีไฟอะเบล
เขาติดตั้งนี่ไง
เออ
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง
อ๋อมีนะแต่แต่มันเป็นเทียนจำลองนะคะไม่ใช่ไฟจริงๆนะคะอืม
จึ๊ด
โอเคไปดูมุมอื่นแล้วโอ้โหเบลตรงนั้นนะมีสุ่มเยอะเลย เบลเบลมานี่ก่อนค่ะ อ๋อ อุ้ยมีสุ่มด้วยอ่ะ <laughs> สวยอ่ะเบล ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางโน้นเลยทางโน้นเลยมีสุ่ม
แปด สอง
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง เหรอ
สามารถจับได้เลยว่ามันทำจากอะไร
แต่ห้ามไปจับตรงหลอดไฟนะมันร้อน
มันร้อน
ใช่ไหมมันจะร้อนใช่ไหม
มันห้อนค่ะ
<laughs> ไว้ เราเหมือนอยู่ใต้สุ่มไฟเลยฮะอันนี้เป็นอุโมงค์ไฟนะสวยไหมเบล
แต่ตาหนูค่ะ
เหรอสวยมากเลยนะมันใหญ่มากเลยอะ
มันใหญ่มาก
เหรอก็เป็นจุดเช็คอินที่อีกจุดหนึ่งใช่ไหมคะที่ทุกคนมาเช็คอินใช่ไหมคะใช่เลยข้างในเป็นตลาดอะไรนะตลาดย้อนยุคใช่ไหมคะ แล้วแสงสีเสียงอยู่มุมโน้น แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ไฟใช่ไหม
แต่ตามากเลยค่ะตอนนี้
<laughs> ขยับมาขยับมา คุณเบลขยับมานี้มา ว้าวสวยๆหน่อยดิ
แม่แม่ค่ะรถไฟค่ะ
นี่รถรางมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่
ตามมาค่ะไม่เป็นไร
ว้าว
ถ่ายเรื่องเลยอ่ะ
ผัดไทยโบราณ น่าทานน่ากิน ร้านนี้เลย แล้วก็มีที่นั่งนะครับ ลองดูฮะอะไรอุ้ยเมื่อกี้ได้เลยกินครับเบล ดังนิดนึง
อัน ร้านอันเนี้ยอร่อยมากเลยค่ะจนหนู
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นไข่ทอดไข่นกกระทาทอดค่ะ
ไข่นกกระทาอ๋อทำเป็นเหมือนขนมครกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะบอกว่าอันเนี้ยซื้อรอบที่สองเลยนะคะ
<laughs> รอบที่สองเลยเหรอคะ
ค่ะ
มันอร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมาก
อ่ะกินให้ดูดิ อือหือบอกรสชาตินี้มันเป็นไงอ่ะ
อร่อยค่ะ
<laughs> อร่อยเลยเหรอคะ
ผักก็อร่อยค่ะ
อือหือเงยหน้าบ้างสิ โอ้โห ใจเย็นค่ะใจเย็นอันนี้ของป้าป้านะคะอันนี้เป็นผัดไทยโบราณนะครับ
นี่นะคะ
ใช่แล้ว
ก็จะมีก็จะมีเป็นแบบ เป็นเส้นหนาๆอย่างนี้นะคะ
เส้นเส้นเออ อ่าไม่เผ็ดค่ะ
เป็นแบบไม่เผ็ดแล้วสามารถใส่พริกได้ใส่พริกหรือว่าใส่
ใส่พริกไปแล้ว
อันนี้ใส่พริกไปแล้วใส่มะนาวก็ได้
ใส่มะนาวไปด้วยมีมะม่วงด้วยนะมันจะเปรี้ยวๆหน่อยๆใช่เลยเพราะว่าถ้วยทำจากคล้ายๆกับแผ่นเกี๊ยวใช่ป่ะ
อาจจะบอกว่าถ้วยนี้กินได้หมดเลย ทำข้าวเกี๊ยวค่ะ
อ่าแผ่นเกี๊ยวอืมนี่นี่นี่แผ่นเกี๊ยว ทำจากแผ่นเกี๊ยวเบลกินถ้วยป้าป้าหมดเลยอ่ะ อ่าโอเค
ถ้วยอร่อย
โอ้โห
และอันนี้ค่ะเป็นไก่ป๊อ
อ๋อ งานคนเยอะไหมครับ วันนี้คนเยอะไหมครับ
โหคาดว่าคนน้อยนะคะ วันนี้วันจันทร์
<laughs> วันนี้วันจันทร์นะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่นะวันนี้ที่
วันนี้วันจันทร์ที่สิบสี่
จันทร์ที่สิบสี่ธันวาคมเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรานึกว่าคนจะน้อยใช่ไหมครับโอ้โหแต่คนกลับเยอะมากเลยวันนี้
เยอะกว่าทำวันหยุด
<laughs> อ๋อโอเคนะคะ เดี๋ยว เอาเอาของฟ้ามาให้กินด้วย อืมโอเคค่ะ เดี๋ยวกินกันก่อนนะเรา